สมควรจะเวลาแล้วถอนสติออกมาฟังเว้าสู่ฟังเด้อบ่แม่นเว้าให้เฮ็ดนำ พระพุทธเจ้าสอนให้เฮ็ดหยังได้ตรัส เวลาพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าสอนให้ฆราวาสญาติโยมสำหรับฆราวาสครองเรือนคือ ทานศีล บุญ ทานศีลภาวนา มันมีบุญใจเป็นบุญใจก็เป็นภาวนา คือมีสติมีสมาธิมีปัญญา คนเฮาขาดการทำบุญ ได้แต่ทำทานทุกมื้อนี่ ไปวัดทำบุญทำทานไปวัดทำบุญทำทานแต่ว่าบุญบ่ทำขี้ตัวเจ้าของ ขี้ตัวหมู่พวก ทำทานทำเป็นได้บุญทำบ่เป็นได้บาป ของแข็งๆก็ใส่บาตร ดอกไม้ของหอมก็ใส่บาตรขวดแบนถิ่มปกใส่บาตร ข้าวสารก็ใส่บาตรแต่ผู้ใส่บาตรก็บ่กินข้าวสาร ดอกไม้จะใส่บาตรโยมก็น้อยตั้งใจดีแล้วจากมาใส่บาตร มันไปผสมกับอาหารเขาฉีดยาใส่ดอกไม้พระกินตายจะได้บุญบ่ล่ะหรือว่าสิว่าพระโง่ก็กินรสติดอกไม้ นั่นล่ะเพราะว่าเข้าใจเข้าขาดการทำบุญเดี๋ยวนี้บ่มีสมาธิบ่มีปัญญา ชาวไทยชาวพุทธเป็นตะละอายบ่ มีแต่ฆ่ากันมีแต่ปล้นกันคดโกงกันหลอกลวงกันปีนป้อน เอารัดเอาเปรียบตีคิงวิ่งเล่าปล้นสะดม เมืองไทยเมืองพุทธ เห็นว่า เมืองพุทธจังไดสิมา โกหกพกล้มปีนป้อนหลอกลวงกันในทุกข์ยากลำบากตากต่ำแท้ จงทำดีปีใหม่แล้วจงทำดีเห็นว่า ปล้นได้ก็ว่าดีขโมยได้ก็ว่าดีฆ่าเขาได้ก็ว่าดีจังซั่นติเต็มคุกเต็มตารางอยู่พุ่นน่ะเขาทำดียังไงท่าน บ่คำนึงถึงความดีถูกต้องหรือดีถูกใจมันมีสองอย่างหนึ่งถูกต้องสองถูกใจ เฮ็ดหยังแต่ถูกใจถูกใจจับยัดเยียดให้พระลำบากก็ว่าทำบุญ บุญคือของเบาเบาว่าเมื่อกี้นี่ ล้มเข่าล้มออก ถึงบ่เบิ้งท่านน่ะ บอกทุกเที่ยบอกทุกครั้งมายามใดก็บอกจะถิ่มเด้อทำบุญ มื้อหนึ่งหนึ่งนาที ถามผู้ใดก็บอกว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ทำบ่ได้มันยุ่งใจยุ่ง <laughs> ยุ่งแล้วบ่มีปัญญา คนเราชอบยุ่งฟังว่าล่ะพระพุทธเจ้าเรื่องยุ่งๆมาเฮ็ดมาทำ หลวงพ่อมันยุ่งว่าเอาได้ไหมยุ่งอีกเลยไม่เพิ่นขึงได้เมื่อกี้นี่ จุดธูปจุดเทียนก็บ่จุด มันเป็นโรคปอดบวม เคยจุดเทียนเอาน้ำตาจุดใส่เทียนมันเป็นน้ำตาเทียนไหลไปปะพ่มน้ำพ่นถือตาเด็กน้อย ตาเด็กน้อยอักเสบ เด็กน้อยมันหลับตาเพราะเป็นนี่ย้ำพ่มน้ำพระพุทธมนต์ มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์อยู่น้ำธูปเทียนดิอยู่น้ำพระ เป็นเหตุเป็นสิริเป็นมงคล กันได้ธูปเทียนเป็นมงคลสิมนต์พระมาเฮ็ดหยังกัน คนเฮามักยุง ประภัตลังจิตตังธรรมชาติใจทุกดวงใสสะอาดสัมภเวสียังแสวงหาที่เกิด อยากเกิดมาเป็นมนุษย์อยากพบพุทธศาสนาอยากปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จากว่าประภัตลังคือจิตใจมันใสสะอาดใจบ่มีร่างกาย แสวงหาปฏิสนธิแสวงหาที่ไปเกิดน้ำผู้ใดน้อ ไปเกิดน้ำผู้ใดน้อคุณเด้ก็มีบุญหลายก็ได้เกิดน้ำผู้มีบุญ ติดโฉมนุษย์สาปฏิลาโภติดฉังพุทธสมุปปาดังติดฉังสัทธมัสสวนังนั่น การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐการได้พบธรรมคำพระพุทธเจ้าก็เป็นลาภอันประเสริฐการได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นลาภอันประเสริฐเป็นลาภของแห้งเลยเด้อ ยังอย่างเดียวคือว่าสิกินบ่ อาหารใจสิรับประทานบ่ พระพุทธเจ้าหามาแทบทุกแทบล้มแทบตายหาอยู่6 ปีจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าหามาสอนคน รู้จักว่าเจ้าของเป็นคนบ่ สอนคนเป็นเพิ่นบ่ได้สอนคนตาย ได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานยังมีชีวิตอยู่หันเบิ่งก็เห็นก็ฮู้ หันบ่เบิ่งสิเห็นสิฮู้ได้จังได คือมานี่คือกันแล้วไปถามผู้บ่จัก เขาก็บอกว่าถือ ไปหาเมืองสวรรค์กันพระบ่จักเมืองสวรรค์พระที่บอกถือว่าล่ะ บ่แม่นตำหนิพระเด้ที่ก็เพิ่นเว้าให้เชื่อเด้อ โยมมาทำอะไรถวายสังฆทานเจ้าข้าจุดธูปจุดเทียนถวายสังฆทานตรวจน้ำโยม ก็บ่บอกทำบุญบัดนี้ หรือว่าก็เห็นบุญติทานศีลบุญนั่นคำของพุทธเจ้า จะไปเชื่อพระนะพระพุทธเจ้าเพิ่นให้เชื่อพระพุทธเจ้าเด้ เชื่อเหตุผลเฮาได้รู้จักเหตุผลบ่เฮาบ่เบิ่งอาหารใจบ่รักษาใจบ่เห็นใจ บ่มีสติบ่มีปัญญาที่รู้จักเหตุผลถูกต้องกับถูกใจเป็นจังได บาปเป็นจังไดนรกเป็นจังไดสวรรค์เป็นจังได ยอดมีอย่างเดียวด้วยนี่คนไทยคือขาดการทำบุญขาดการดูใจ ขาดการแต่งใจขาดการรักษาใจ รักษาให้หยังร่างกายรักษาตัวไหนก็เฒ่าก็แก่ก็เจ็บก็ตาย นั่น ปัจจัยบ่เฒ่าบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายอาหารใจบ่ได้ซื้อจักบาท ได้ซื้อบ่ลมหายใจเขาออกเอา ถามเขาไปแม่ถามใจเขานั่น ถึงจึงเพชรว่าได้ท่านธรรมที่เราตถาคตได้ตรัสรู้ยากที่สามัญชนคนมีกิเลสจะดูได้จะรู้ได้จะเห็นได้ ต้องผู้ใดจะเห็นได้บัด ต้องคนพิเศษจากปุถุชนคนนี้ ทั้งๆที่แค่นี้ดิแค่ลมหายใจนี่เป็นยังว่าเห็นบ่ได้อ๋อ ก็มันฆ่านั่นแหละโลกะคือความมืดครอบงำสัตว์โลก นั่นไม่หนังความมืดร่ำรวยสวยงาม ใจของคนมันไปตกหมอนรก หมอนรกคือร่ำรวยสวยงามหมอนรกหมอใหญ่เอาถามก็ไปมึงรู้เป็นหมอนรกว่าขันร่ำรวยหรอ ดิ้นรนกดแกงแสวงหาเพราะอยาก ร่ำรวย ร่ำรวยมาแล้วเขามายืม บ่มาขึ้นให้ ฟ้องร้องกันถาม 2-3 ครั้งที่3ที่4เอาปืนไปนำ ให้หรือไม่ให้ยืมมาแล้วกี่ล้านกี่ปี ให้หรือไม่ให้อยู่นั่นถามไปถามมายกปืนออกมาแล้ว เอาไปมากับ จำน้องจองจำมีบ้านบ่ได้มีหน้าบ่ได้มีที่ดินไปหาจำมา นั่น เป็นมนรกบ่ฮ้อนบ่ คือยินดีแต่น้ำร่ำรวย สวยงามก็คือกันนั่นละ มันกันไว้เพชรนิลจินดาราคาเป็นแสนเป็นล้าน แต่งงานได้3 เดือน 4 เดือน ตลาเตียงหักแล้ว ผู้ยิ่งไปว่าผู้ชายผู้ใดผู้ชายไปทำงานบ่กลับบ้านตามเวลาจมให้กัน ทำไมกับ บ้านดึกเดิน เพื่อนเรียกไปกินข้าวทานอาหารนั่น อยู่บ้านก็เตรียมอาหารพอแห้งแล้วทำไมจะไปกินที่ไหนเรา ฟอกไปฟอกมาไปหา แวะหันแวะนี่บ้านน้อยบ้านใหญ่สันตัวเป็นนรกบ่บ้านนี่ทะเลาะกันแล้ว ละเอียดเด้คำของพระพุทธเจ้า ฟังให้คักๆเด้อ นั่นแหละเพิ่นว่ายากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ทั้งที่เราอยู่กับลมทำไมไม่ดูลม เห็นลมเห็นใจเห็นใจเห็นบุญสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นั่น นั่งมึงสงบมึงชื่อเห็นบ่ ความสุขอ่ะเห็นบ่สวรรค์สวรรค์ในอกนรกในใจ1 นาทีความสุข1 นาทีถ้าตลอดชีวิตความสุขที่ซ้ำใด นั่นพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นอยู่ด้วยความสงบเพิ่นบ่มีรักโลภโกรธหลงมาเต็มข้องหัวใจ ไม่ได้ยินสิ อาจารย์สุธรรมเพิ่นเทศอยู่จันทบุรี พวกโง่เง่าเต่าตุนนอนกอดของบูดของเน่า รู้จักว่าสังขารร่างกายเต็มไปด้วยของไม่สะอาดนั่น ปฏิมาจมเป็นหยังจมว่าบ่สะอาดเป็นจังไปนอนกอดของบูดของเนากระสอบปฏิกูลเคลื่อนตัวได้ที่โตคนเนี่ย เอาถอดออกไปแม่ถอดเสื้อผ้าก็ไปแม่ถอดหนังก็ไปแม่ถอดกระดูกก็ไปแม่สะเข้าไปหันไม่หยังแน่ แม่นของบูดของเราคือเพิ่นว่าบ่ พระพุทธเจ้าเว้าคำใดมีแต่ความจริงเพิ่นบ่เชื่อพระพุทธเจ้า หาแต่แนวผูกมัดเจ้าของ เอาตัวนั้นมาแปลให้ใจฟัง คนเราชอบยุ่ง หามาแต่เล็กก็มาแต่งของบูดของเน่าให้มันหอม หอมแล้วน้ำหอมแต่ว่าโตคนบ่หอมงามแล้วเสื้อผ้าแต่โตคนเฮามันสิงามบ่ก็ล่องผมบ่ตัดแต่มือเกิดเล็บมือบ่ตัดแต่มือเกิด สิไปฮอดใสบ่นี่เล็บไก่เขายังสั่นเข้าไปขวดเจียกินเล็บมือคนมันจะฮอดใส นั่นเปิดออกเบิ่งแต่ละอย่างบ่รู้มันสิคนอยู่ในป่าเขาจะว่ามันสิร้ายกว่าผีมันตัว เดี๋ยวผมสมมุติยังเซิงสึสังสะ ก็เพราะหยังล่ะก็เพราะบ่เคยทำบุญนั่นแล้ว ก็วัดทำบุญทำบุญใส่บาตรทำบุญใส่บาตรขนเจ้าของไปพระยุงก็ว่าทำบุญ ทำบุญก็เบาเห็นบ่พระทำมื้อนี้เอ้าแม่นบ่ สบายบ่สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนั่น คันมีจุดนี้เน้นหนักจุดนี้เราประเทศเฮาบ่มีทะเลาะกัน บ่มีอิจฉาริษยาพยาบาทอาฆาตจองกรรมจองเวรบ่มีโกหกพกล้มกันเพราะความเมตตาสงสารของเขาของเฮาไปต้มเขาต้มเฮาเบิ่งแน่เฮามาต้มเขาเบิ่งแน่เขามาต้มเฮาเบิ่งแน่ได้ทีไปตีมาบ่ปัญญาคิดไปคิดมาบ่ บาปเป็นจังไดบุญเป็นจังไดฮู้จักบ่หรือปล้นได้จี้ได้เป็นบุญติ ขโมยได้โกงได้เป็นดีติทำดีติ ทำดีจังไดเดือดร้อนผู้อื่นและตนเอง ทำดีของพระพุทธเจ้าบ่เดือดร้อนตนเองและคนอื่น เมืองไทยเมืองพุทธ ต่างประเทศเขามาเพิ่งพระอาศัยลมโพลมไผ่ใบบุญพระพุทธศาสนาเมืองพุทธแต่เขามาคดโกงตั้งแต่ลงเครื่องบินพุ่น ไปส่งโรงแรมให้หน่อยพาเขาไปใส่แน่บุญนี่ เพิ่นจะได้ มิเตอร์หลายอ่ะ ติดต่อเขาบ่เศร้างานที่ไหนจะไปที่ไหนมาบอกฉันนะ หูจักว่าเขารวยทำพิธีนั่นนั่นนี่นี่ไปมาก ออกจากคดโกงเราหาที่วิธีปล้นกี้เอาได้บัตรพุ่น กิเลสแน่นหนาก็ไปความโลภเกิดหนาก็ไปความอยากเกิดหนาก็ไปก็เลยมืดบอดก็ไปลืมบาปเป็นตัวบัด เป็นแต่ละอายว่าเมืองพุทธอ่ะเขาสวยงามไปข่มขืนน้ำใจเขา ข่มขืนแล้วขาพร้อม ปิดปากเป็นแต่จากอายว่า มุดดินลงไปสิใดเป็นแต่เลี้ยอยากอายหลาย เมืองพุทธเมืองพุทธโอ้ย 95% เป็นยังจึงเป็นสั้นนั่นนี่ว่าต้องเหตุงานแนวอื่นประเทศไทยขอให้รับพี่น้องด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเอาบ่หมดเงินค่าท่องเที่ยวประเทศใดสนุกสนานหา เคารพกราบไหว้สักการะบูชาสู่ประเทศไทยบ่ได้ ไปทุกจังหวัดมีทุกหนทุกแห่งสถานที่สักการะบูชาแต่ไปขาดอย่างเดียวคือคุณธรรมของเจ้าของประเทศนั้น คือ ญาติโยมพุทธบริษัท ของพระพุทธเจ้าลูกหลานของพระพุทธเจ้าไม่อยู่ในศีลในธรรม ผลสุดท้ายใครเข้ามาก็เดือดร้อน ประเทศไหนเข้ามาก็เดือดร้อน นั่น เพราะเฮาบ่อยู่ในกรอบของศีลธรรมชาวไทยชาวพุทธชาวไทยชาวพุทธมีแต่อยู่ใน พระไตรปิฎก บ่อยู่ในหัวใจคนบ่มีศีลธรรมในตู้ไหนจะสู้ศีลธรรมอยู่ในตัว บ่ได้ซื้อศีลธรรมอาหารใจบ่ได้ซื้อในตัวเฮามีกายกับใจสังขารร่างกายไม่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตายใจไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายทำไมไม่ดู ทำไมไม่รักษา ทำไมไม่แต่งทำไมไม่ซักฟอกใจเครื่องซักฟอกใจคือลม บ่ได้ซื้อจักบาท ของแต่งใจคือลมแต่มีลมมีสมาธิเกิดปัญญา มีความรอบรู้บาปบุญดีชั่ว ตัวนี้ตัวเดียว เอาคิดเบิ่งดู ในประเทศไทย พระเจ้าประสงค์มีจักลูกวัดมีจักวัด วัดไหนสอนในทำบุญ ที่เราขนของมาถวายพระถวายพระเอาไปว่าน้ำจับพระ อยากให้เน้นหนักจุดนี้ ท่านอยู่ รักษาอยู่แต่จะให้เกินพอดีตับจะเกิดมานี่ ใส่ตะกร้าสองใบตะกร้าใบหนึ่งใส่ของแต่งกาย รักษากายเลี้ยงร่างกายอีกตะกร้าใบหนึ่งของแต่งใจของรักษาใจ ใบใดสิเต็มก็การตะกร้าสองใบ จิตเบิ่งดู เล็กๆเล็กน้อยบางขู่บางคนจักว่าเท่าไหนกระตาของเล่นเฉพาะของเล่นเด้ กูสิใหญ่กล้ากูสิดูเรียนเขียนอ่านจบเป็นนั่นเป็นนี่อีกเท่าใดบัดนี้ ว่าใจมึงรู้บ่ได้ซื้อจักบาทเบิ่งบ่บัดนี้ อยู่ในตะกร้าของใจบ่มีจักเม็ด แล้วก็ถามมึงดูตะกร้าเขาเกิดมาเบิ่งกายกับเบิ่งใจอันใดเบิ่งหลายก็กันแต่งกายกับแต่งใจแต่งอะไรหลายก็กัน ถามเข้าไปหัวใจของเฮานั่นปัจจตังรู้จำเพาะตนไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้าใส่หรอกพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวใจ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทำให้ใจรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมา โลกวิทูรู้แก้งโลกความเป็นจริงของโลกมันเป็นยังไงโลกภายนอกในตัวของเรา โลกภายนอกโลกอยู่อาศัยโลกภายในเข้ามาอีกคือตัวของเราในใจของเราอีก นั่น นี่ก้อนน้อยๆถ้าก้อนให้รู้ก้อนน้อยๆก้อนใหญ่ก็รู้หมด ขันเบิ้งจุดนี้ขันบ่เบิ้งใจบ่ฮู้ ถามก็ไปโลดเกิดมากี่ภพกี่ชาติเกิดมาเป็นหยังแน่ที่เป็นจังไดแน่เข้าไปหาใจ นั่นแหละพระเจ้าจึงสอนพระเจ้าประสงค์ไม่ต้องไปบอกให้คนอื่นหรอกคือว่าคนขี้เรา เว่าแต่เด็กก็บ่รู้เรื่องเว่าคนรู้จักสวรรค์นิพพานเว่าแต่เด็กก็บ่รู้เรื่อง ก็บอกแต่เด็กก็บ่เบิ่งก็สิฮู้จังไดบอกเบิ่งสวรรค์สวรรค์ในอกนรกในใจนั่นเห็นบ่ เจ้ากรรมนายเวรเขาอยู่ไสแล้วเขาไปรัดพญายมพิบาลรับ ถาม พวกที่มาเกิดแล้วเวลากลับไปจะได้หยังไปน้อแต่ถามมึงก่อนปู่ย่าตายายนายก่อย่ายขอย่ายก่อย่ายขอ ตั้งอกตั้งใจว่าจะไปทำบุญตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ทำบ่ได้เบิ่งสวรรค์บ่หนทางไปสวรรค์ไปทางใด ตอบเขาว่าได้มาจากเมืองใดพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาจากเมืองนรก นรกคือหยังล่ะมาจากเมืองร่ำรวยมาจากเมืองสวยงาม นั่นแหละท้าวสีทนน้ำนั่งมโนล่ามโนคือใจไปพ่ออยู่ใสไปพ่ออยู่เมืองผู้เงิน พ่อนางมโนล่าอยู่เพื่องผู้เงินหา7 ปี 7 เดือน 7 มื้อพุ่นจังพ่อ หาง่ายบ่หานางมโนล่าหาใจเห็นบ่ ต้องบอกอยู่ที่พักกันหาบ่บัดนี้ ฮะ แม่นบ่ใจอยู่เมืองมโนล่า มโนผู้ปังกมาธรรมามโนเศรษฐามโนปยา นั่นใจมโนล่าอยู่เมืองผู้เงินไปพ่ออยู่เมืองผู้เงินใจของคนมันอยู่เมืองเงินอยู่เงินอยู่เงินจากได้เงิน หาบุญวันบุญวันขี่เครื่องบินเชื้อรถราคาเท่าใดก็บ่ว่าเอามาหาอย่างเดียว อยากรวยเป็นทุกข์แล้วเกิดแล้วนั่นอยากสวยงามเกิดแล้วคือว่าความอยาก บางลมหายใจก็ออกมีความอยากบ่ สงบสุขบ่ นั่นเอาคำของพระเจ้ามาตอบใจของเฮามึงดูสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีถ้าเห็นจุดนี้สำคัญจุดนี้เห็นความสำคัญจุดนี้ต้องเบิ่งเต้ นั่น ถ้าเคยเบิ่งอยู่เจ้ากรรมนายเวรก็ถามก็ว่าโอ้ยฉันเบิ่งซุมืออยู่หนทางไปสวรรค์ฉันเห็นสวรรค์ซุมืออยู่มื้อละ1 นาที กันเคยเบิ่งก็ไปซะ นั่นคือมานี่แล้วกันเคยหู้อยู่บ่ต้องไปถามผู้ใดแล้ว แล้ว ไปพากันติ่งสัจจะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะสัจจะเฮาก็ต้องมีสัจจะ วันหนึ่งต้องดูใจ1 นาทีวันหนึ่งมีกี่นาที ทำไมจะดูใจไม่ได้แต่งใจไม่ได้รักษาใจไม่ได้หรือ อาหารใจไม่ได้ซื้อ นั่นอาหารร่างกายกี่อย่างวันหนึ่งวันหนึ่งกี่ครั้งอีกซะด้วยของแต่งอีกของประดับประดาอีกของเล่นอีก รถยี่ห้อว่า ดังกับว่าขี้ป้ายว่าแดงกับว่าขี้ เป็นหนี้เป็นสิน รถชนกันปั๊บเป็นเรื่องเป็นเล่าตีกันปากแตกปากแดน ตั้งประเทศเขาเจ้ารถชนกันย่างหนีก้อยๆประกันเขามาพูดกันเอง บ้านเฮาแต่ใครราคาแพงใครใหม่กว่ากันใครแพงกว่ากันเถียงกันไปเถียงมาตีกัน นั่นแหละค่านิยมผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปติดอยู่ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนนั่นแหละเสียดายนะ ชาวไทยชาวพุทธชาวไทยชาวพุทธเสียใจนะทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิด อยากรู้ก็ถามใจเรานั่นแหละเราจะได้เกิดเป็นอะไร พระพุทธเจ้าเกิดมาหาศีลหาธรรมมาสอนคนก็จะได้ตรัสรู้6 ปีจึงได้ตรัสรู้มาสอนคนสอนคนมีชีวิต ถ้าคนไม่มีชีวิตพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ถ้าเราเป็นคนก็ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าเสียบ้างสิ กราบไหว้พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นั่น เดี๋ยวนี้อะไรไปโรงพยาบาลบ่หลวงปู่ให้เขาน้อยไปโรงพยาบาลบ่หลวงปู่ เขาน้อยป่วยหลายหมอว่าหมอโรงพยาบาลนั่นดีโรงพยาบาลนี้นี่เอ้าเขาไม่ได้ตรวจโรงพยาบาลสรณังคัจฉามิตัว นั่นโรงพยาบาลไหนรักษาคนบ่ให้ตาย ถ้ามีโรงพยาบาลรักษาคนบ่ให้ตายไปได้ แต่มีอยู่คือโรงพยาบาลของพุทธเจ้า อยากให้อยู่ในโรงพยาบาลของพุทธเจ้าคือนั่งเบิ่งลมหายใจก็ออกโรงพยาบาลของพุทธเจ้ามียาหลอดเดียวคือลม ท่านรักษาได้หรอบ่มีเกิดแก่เจ็บตายบ่มี สุดยอดบ่โรงพยาบาลของพุทธเจ้ามีโรงพยาบาลโรงเดียวที่ทำให้คนบ่ตาย ต้องเชื่อจุดนี้เด้จังสิเฮ็ดได้ทำได้คันบ่เชื่อก็เว้าเล่นลอกๆแรกๆอยู่ซั่นแล้ว เข้าใจว่าพุทธศาสนาเป็นตุ๊กตามาเฮ็ดเล่นค้ำเล่นสวดเล่นติ ชราธัมโมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เกิดแล้วแก่เจ็บตาย สังขารร่างกายเต็มไปด้วยของไม่สะอาดก็เห็นตามคำพูดได้ติ เห็นจริงตามคำพูดว่ามันเป็นจังซั่นก็เห็นจริงตามนั้นรู้จริงเห็นจริงพ้นได้จริง รู้อยู่แก่ใจ นั่น ผู้ใดพ้นได้บ่พ้นได้ก็ไปถามใจจุดนั้นล่ะ บ่ยาก <coughs> นั่น เบิ่งลมเข้าลมออกบ่ยากให้พยายามเน้นหนักภาคปฏิบัติ โดยเฉพาะเมืองสารคามก็เป็นคุ้นเคยแล้วเพราะฉะนั้นเอาหนักๆแน่มื้อนี้ แต่ว่าหลวงปู่ให้สิได้บัด <laughs> บัดไม่ออกจมบัดไม่ออกเทศสิได้บัด ด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละอาราธนานิมนต์พระแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์มาเป็นปีที่10แล้วว่างั้นนะ การดำริที่ดีที่ชอบอย่างนี้เป็นสิริเป็นมงคลบุญกุศลตลอดทั้งพวกเราได้ยินทำคำสั่งสอนของพระเจ้าจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็นำคำสั่งสอนของพระเจ้าไปฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยจิตใจของตนเองอยู่ในศีลในธรรม อำนาจบุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้อำนาจบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยการงานจึงใดการเงินจึงใด ปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็จงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ